สวัสดีค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้เรามาฝึกผันคำนามที่มักจะใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวันกันค่ะ คำนามคำแรกที่ทุกคนต้องมีและต้องได้ใช้ในชีวิตประจำวันก็คือคำว่าโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ภาษาสวีเดนเรียกว่า telefon telefon ถ้าโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง เขาก็จะเรียกว่า en telefon en แปลว่าหนึ่งนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นเป็นของฉัน den den där telefonen är min den där telefonen är min โทรศัพท์เครื่องนั้นเป็นของฉัน คำว่า telefonen ถูกผันให้ไปอยู่ในรูประบุเจาะจงแล้วนะคะ จากเมื่อกี้ telefon กลายเป็น telefonen ถ้ามีโทรศัพท์หลายเครื่องนะคะ สมมติว่าสองเครื่อง två telefoner telefoner เป็นพหูพจน์นะคะ två telefoner โทรศัพท์สองเครื่อง ถ้าเราจะผันคำว่า telefoner ให้อยู่ในรูประบุเจาะจง ผันออกมามันจะได้คำว่า telefoner ออกมาแบบนี้นะคะ เราเอาประโยคเดิมมาผันนะคะ โทรศัพท์มีสองเครื่องเป็นพหูพจน์ เราก็จะได้ประโยคใหม่ว่า De där telefonerna är mina De där telefonerna är mina คำต่อมาเราจะผันคำว่ากุญแจ กุญแจภาษาสวีเดนเรียกว่า nyckel nyckel ถ้ากุญแจหนึ่งอัน en nyckel กุญแจหนึ่งอัน เมื่อกี้ลืมบอกไป ถ้าเห็นคำว่า en ก็แสดงว่าเป็นหนึ่งที่ใช้กับนาม en นะคะ ถ้าใช้กับนาม ett มันจะมีคำหนึ่งนะคะที่แปลว่าหนึ่งเหมือนกัน แต่ไม่ได้ออกเสียง n นะคะ แต่จะเรียกว่า ett en nyckel กุญแจหนึ่งอัน กุญแจหรือ nyckel เป็นนาม en นะคะ เราจะมาผัน เราเอาประโยคเดิมมานะคะ เปลี่ยนกุญแจมาไว้ที่ของโทรศัพท์นะคะ จาก nyckel ก็กลายเป็น nyckeln เติม n ที่ท้ายคำเฉยๆค่ะ ก็จะอยู่ในรูประบุเจาะจงแล้วนะคะ Den där nyckeln är min. Den där nyckeln är min.
กุญแจอันนั้นเป็นของฉัน ทีนี้ถ้ามีกุญแจสองอัน หรือว่ามากกว่าหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นพหูพจน์ เราก็จะได้ กุญแจที่อยู่ในรูปพหูพจน์ออกมาว่า nycklar nycklar สมมุติว่ากุญแจสองอันนะคะ två nycklar ถ้าเราต้องการบอกว่ากุญแจเหล่านั้นเป็นของฉัน เรา copy ประโยคเดิมมานะคะ จะได้ง่ายต่อการจำ เราแค่เอาคำว่ากุญแจเนี่ยมาใส่ที่ของโทรศัพท์นะคะ เราก็จะได้คำว่ากุญแจในรูปพหูพจน์ และระบุเจาะจงว่า nycklarna จากเมื่อกี้ nycklar ก็คือพหูพจน์นะคะ กุญแจในรูปพหูพจน์ nycklar เมื่อผันมาอยู่ในรูประบุเจาะจงก็จะกลายเป็น nycklarna De där nycklarna är mina. De där nycklarna är mina. กุญแจเหล่านั้นเป็นของฉัน แค่เติม na ที่ท้ายคำว่า nycklar เราก็จะได้ nycklarna อยู่ในรูประบุเจาะจงนะคะคำต่อมาที่เราจะผันก็คือคำว่ารองเท้านะคะ รองเท้ามันอยู่เป็นคู่นะคะ เราก็จะใช้คำที่เป็นพหูพจน์เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีใครใส่รองเท้าข้างเดียวนะคะ Skor รองเท้า ถ้าเราจะบอกว่า Mina skor Mina skor แปลว่ารองเท้าของฉัน เราจะสังเกตว่าในภาษาสวีเดนเมื่อมีตัวใดตัวหนึ่งผัน ตัวอื่นๆก็จะผันตามนะคะ อย่างเช่น skor รองเท้าอยู่ในรูปพหูพจน์นะคะ คำที่แสดงความเป็นเจ้าของคำว่า mina แปลว่าของฉัน อันนี้ก็ผันมาแล้วนะคะ ผันตามคำนามที่เป็นพหูพจน์นั่นเองนะคะ ถ้าเราจะบอกว่ารองเท้าเหล่านั้นเป็นของฉัน De där skorna är mina. De där skorna är mina. De där พวกนั้น De där skorna รองเท้าพวกนั้นเป็นของฉันนั่นเองนะคะ ต่อมาคำว่าหูฟัง ภาษาสวีเดนเขาเรียก hörlurar hörlurar เป็นพหูพจน์นะคะคำนี้ ถ้าเราจะบอกว่าหูฟังของฉัน เราก็เขียนว่า Mina hörlurar Mina hörlurar หูฟังของฉัน Mina แปลว่าของฉันนะคะ อันนี้ก็ผันมาแล้วนะคะ ผันตามคำนามตรงนี้นะคะ ผันตามคำว่าหูฟังนั่นเองนะคะ พอหูฟังเป็นพหูพจน์คำว่าของฉันก็ต้องผันมาใช้กับพหูพจน์ มันมาจากคำว่า min นั่นเองนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าหูฟังเหล่านั้นเป็นของฉัน เราก็ปี้ประโยคเดิมมาเลยค่ะ ใช้ประโยคเดียวก็จะได้ง่ายต่อการจำนะคะ เราเอาคำว่า hörlurar มาแทนคำว่า skorna นะคะ ตอนนี้มันยังไม่ถูกต้องนะคะคำนี้ เราจะต้องเติม na ที่ท้ายคำนะคะ พอเติม na ที่ท้ายคำก็จะกลายเป็น hörlurarna อยู่ในรูประบุเจาะจงแล้วนะคะ Dom där dom där แปลว่าพวกนั้น Dom där hörlurarna är mina หูฟังพวกนั้นเป็นของฉัน มาถึงคำสุดท้ายที่จะผันนะคะ นั่นก็คือบัตรรถเมล์ในสวีเดนมันจะมีบัตรรถเมล์นะคะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่นั่งรถเมล์เป็นประจำ เขาก็จะมีบัตรรถเมล์ที่นี่เขาเรียกว่า busskort ถ้าเราจะบอกว่า busskort หรือตั๋วรถเมล์เนี่ยหนึ่งใบหรือหนึ่งอัน เราก็เขียนว่า ett busskort เป็นนาม ett นะคะคำว่า busskort มันมาจากคำว่า buss กับคำว่า kort kort แปลว่าบัตรหรือการ์ด buss แปลว่ารถเมล์รวมกัน busskort แปลว่าบัตรรถเมล์แปลจากหลังมาหน้านะคะคำว่า kort เป็นนาม ett คำคำนี้รวมกันแล้วก็เลยกลายเป็นนาม ett นะคะ ett busskort เราอยากรู้ว่าคำคำนี้ busskort เป็นนาม en หรือนาม ett ก็ให้สังเกตคำที่อยู่ข้างหลังนะคะ ก็คือคำว่า kort นะคะกฎนี้ใช้กับคำอื่นๆด้วยนะคะ ที่มาจากการผสมคำสองคำนะคะ ให้สังเกตคำหลังก็คือขวาสุดท้ายสุดเนี่ย สังเกตว่าคำหลังเป็นนาม ett หรือนาม en ถ้าคำหลังสุดก็คือขวาสุดเนี่ย เป็นนาม ett คำคำนั้นผสมออกมาแล้วจะเป็นนาม ett แต่ถ้าคำหลังสุดเป็นนาม en ผสมออกมาแล้วคำคำนั้นก็จะเป็นนาม en นั่นเองนะคะ ถ้าเราจะพูดว่าบัตรรถเมล์ของฉัน เราก็สามารถพูดหรือเขียนได้ว่า mitt busskort บัตรรถเมล์ของฉัน mitt แปลว่าของฉันนะคะ อันนี้ก็ผันมาจากคำว่า min นะคะ ที่แปลว่าของฉัน min จะใช้กับนาม en mitt จะใช้กับนาม ett mina ใช้กับพหูพจน์ ก็จะเห็นว่าหลายๆคำในสวีเดน มันมีการผันคำหลายๆประเภทหลายๆชนิดในภาษาสวีเดนมีการผัน ถ้าคำใดคำหนึ่งผัน คำอื่นๆก็จะผันตามนั่นเองนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าตั๋วอันเนี้ยเป็นของฉัน หรือว่าบัตรอันเนี้ยเป็นของฉัน Det här busskortet är mitt. Det här busskortet är mitt. บัตรรถเมล์อันนี้เป็นของฉัน เมื่อกี้ busskort พอผันมาอยู่ในรูประบุเจาะจง แค่เติม et ที่ท้ายคำนะคะ ก็จะกลายเป็น busskortet Det här busskortet บัตรรถเมล์อันนี้ก็คือเจาะจงว่าเป็นบัตรรถเมล์อันเนี้ย är mitt เป็นของฉัน ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้สั้นๆค่ะ ฝึกการผันคำนามนะคะ จากเอกพจน์เป็นพหูพจน์ จากเอกพจน์เป็นเอกพจน์เจาะจง พหูพจน์เป็นพหูพจน์เจาะจงนะคะ และเวลาผันคำหนึ่งชนิดในประโยคเดียวกันก็จะมีการผันคำอีกชนิดหนึ่งที่อยู่ในประโยคเดียวกันด้วยนะคะ อย่างในกรณีนี้ก็คือเมื่อผันคำนาม คำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของก็คือของฉันเนี่ย ก็จะผันตามคำนามไปด้วยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองนำไปฝึกกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเคย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ